ตอนนี้ข้อยก็นั่งพักผ่อนก็กับน้องติ๊กหน้าท้องก็โซนนะลีนะกินหลายบ่หน้าท้องโซนนะ นี่ เห็ดละโงก กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องการ์ตูน สาวภูไทคือเก่า มื้อนี้ทุกคนค่อยสิเดินทางมาบ้านเนาะเพราะว่าเป็นตอนแรกของวันศุกร์ ตอนนี้ค่อยกำลังสิกลับบ้านนะทุกคนค่อยล็อกห้องล็อกหยังไว้ก่อน ตอนนี้ก็ล็อกห้องแล้วแล้วก็ค่อยก็สิเดินทางกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจเนาะทุกคน ไปทุกคนเกมตัวเดินทางแล้วได้ค่อยกลับวันนี้ เออแถวนี้คือมีเนาะ อู้หมักมีหมักม่วง มึงมีแพ็คเท่าไหร่ เอาหมักมี่ เอาสองเอาตัวนี้ตัวนี้ โอเค นะคะแต่ดีส่วนรถไฟซื้อหมักมี่ฝากน้องติ๊กหน้านี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้หมักมี่มาละสองอันเนาะ โดย เดินทางต่อเนาะ รถใหญ่กับสายจวด คนมาแวะเบิ่งเห็ดละโงกอยู่ทางเนาะ เห็ดละโงกเห็ดเพาะ โคตรหลายเลย
แสนห้าตัวนี้ทรงละแสน นั่งโลดนั่งโลดนี่ทรงละแสนขาดละแสนนะ นี่แสนห้า ตัวไหนลูก นี่แม่งามเบิดลูกงามเบิดบ่ได้ตัว ญาติผู้เงินน้อยแกงตัวนี้
อืม
เออ
เห็ดละโงก
อันนี้เฮ้ยแสนห่างเลย
อืม นะทุกคนต้องผ่านห้วยเนาะต้องข้ามห้วยข้ามขัวนี้ไปอีก สภาพกั้นใจอยู่ฟิตๆเนาะทุกคน อันนี้ฮอดเมืองอาสาพรแล้วเนาะทุกคน อันนี้นะเมืองอาสาพร
ทุกคนตัดมาตอนนี้ก็ฮอดเมืองอาสาพร ฮอดเมืองอาสาพรเมืองบ่อนข้อยอยู่นะทุกคนแต่ว่า บ้านข้อยน่ะอยู่นอกออกไปอีเนาะบ่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะ เพราะว่าผ่านอันนี้แล้วก็ขี่รถ ซื้อไปซื้อไปพู้นแหละบ้านข้อยนะ แล้วก็ทุกคนฟังทางนั้นก็ตลาดเนาะข้อยสิบ่ได้แวะตลาดเนาะทุกคนเพราะว่าข้อยสิออกเมือบ้านเลยตอนนี้ก็แลงละ ประมาณสี่โมง สี่โมงยังแล้วนะทุกคน นี่บ้านท่าดอกแก้วอันนี้วัดท่าดอกแก้วเนาะ เริ่มทางก็เริ่มยากแล้วได้ทุกคนเอ้ยทุรกันดารแล้วได้มาฮอดพีแล้วก็ ทางเมือบ้านข้อยนะ แฮ่งกะเต็ก สิยะไปมื้อหน้า โขอันนี้ก็เทื่อก่อนนี่รถข้อยล้มเทื่อนึงแล้วทุกคนเอ้ย นี่มาฮอดนี่ก็เขาเจ้าเฮ็ดโขยังบ่ทันแล้วนะทุกคน ป๊าดทุกคนหั้นนะนะเขาเฮ็ดนาหว่านนะเขาเขาเจ้านะ ป่งยาวแล้วเนาะมาฮอดนี่ก็ฮอดบ้านพะขยาเนาะทุกคน บ้านพะขยา กายบ้านพะขยานี่ไปแล้วก็ สิฮอดบ้านหนองเดินพู้นแหละ บ้านพะขยานี่ก็เป็นบ้านพ่อข้อยเนาะแต่ว่าพ่อก็ไปอยู่นำแม่ นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดบ้านหนองเดินแล้วเนาะทุกคน ต้องผ่านบ้านหนองเดินนี้ไปผ่านหลายหมู่บ้านเติบได้ทุกคน อันนี้ก็คือวัดบ้านหนองเดิน พุ่นเลยทุกคนเอ้ยบ้านข้อยก็ไกลพอสมควรนะ อือสะอ่อนเด้เนาะทุกคนเนาะวิวนะงามอีหลีเขาเขาเจ้าเขาเฮ็ดนาหว่านเนาะ นี่ อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็คือสิยาวและเขาเขาเจ้านะงามแฮงเลยทุกคน ตัดมาตอนนี้ก็ฮอดบ้านนาหังน้อยแล้วได้ทุกคน เคอแล้วได้ ยับมอจอจันเข้ามาแล้วเคยสิฮอดบ้านค่อยแล้วเนาะ ไก่บ้านนาหังน้อยไปแล้วก็ ต่อไปแล้วก็สิเป็นบ้านกุดหิน บ้านกุดหิน ทางก็ยังดีอยู่ยังใครแด้คันฝนลงนี่นะโอ้โต เด้ทุกคน ตอนนี้นะฮอดแล้วบ้านกุดหินเนาะตัดมาตอนนี้นะ บ้านกุดหินแล้วก็ต่อไปแล้วก็สิเป็นบ้านค่อยแล้วทุกคนบ้านค่อยเนาะอยู่สุดชุดก็บ่ได้สุดเด้ทุกคนเอ้ยยังมีอีบ้านต่อไปบ้านนาย้อนชุดหมู่นะเนาะ ค่อยต้องได้ผ่านป่าตัวนี้ไปนะทุกคน ผ่านป่าอันนี้ไปเนาะป่าตัวนี้ก็อู้กว้างเด้อ ทางก็เริ่มยากเลยเด้อทุกคนเอ้ยนี่ แคบเข้าแคบเข้าละ สาวบ้านป่าบ้านดอยนี่เริ่มฝนตกก็เริ่มทางก็ ยะไปเมื่อหน้านะทุกคน ย้อนสาเหตุพี่เลยค่อยจังโสดเนาะทุกคนเบิ่งแต่ทางเข้าบ้านนะก็เขาบ่อยากล่มละ <laughs> เบิ่งแน่ทุกคน ตัดมาตอนนี้ก็ฮอดบ้านบึงพะเนาะเมืองอาจสะพรแล้วเด้อทุกคนนี่
อันนี้เลยบ้านค่อยนะ บ้านบึง ทุกคน ตอนนี้มาฮอดแล้วเนาะ แม่นบ่มาโทเลศนี่นะ
อ๋อ ก็มากระเป๋านะมาเฮ้ยลุงถือกระเป๋านะอีลุงอย่าไปจ้างรับจ้างหิ้วกระเป๋ากินขนมนี่มั้ง
มากินนะทุกคนอันนี้นะ
อีลุงจะเมื่อแล้วนะ
นะนะ
แล้วสักพัน
เฮ็ดมันเขาเนาะ อันนี้นะทงละแสน
สามห้าสาม
อันนี้นะทงแปดสิบ
กินเนาะแสนกัน
แสนแปด
มาทาอยู่
อืม
มันว่ากินเนาะ
ทำแนวเยอะให้เนาะมันหายกันทันเนาะ
ชัดหายออก
ได้เห็ดละโงกสองถุงนะทุกคน
ชัดหาย
กินฮอดบ่ป้านะทำป้าดูซะ ของแกป้าก่อน อืมหอมบ่ หอมเด้ นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดแล้วจ้ามาฮอดบ้านแล้วกัน ได้เห็ดละโงกมาแกงสองถุงเนาะแวะซื้ออยู่เซโนฮั่นแล้วก็ ซื้ออยู่สวรรค์ฮั่นเมื่อวานนี้ น้องติ๊กหน้าก็มา ติ๊กหน้า แซ่บบ่มะหมีนะป้าซื้อมาเฮอนะ แซ่บบ่ ขอบใจป้าตุนแน่ สบายดี เอฟ ซี ก่อนลูก
จะไปเจ็บพี่
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ป้าตุนมาหาน้องติ๊กหน้าแล้ว
ยังจะมากินอย่างเดียว
กินมากินมาทุเรศมาทุเรศติ๊กหน้านะมามีนี่นะทุกคน
มามี
มักมีอันนี้นะอีลา
มา มากินมามีเนี่ย
เออมากินมามีเด้อทุกคนกินมามีน้ำน้องติ๊กหน้าเด้อ
มามีเลย
น้องติ๊กหน้ากินมามีแซ่บๆป้าตุนซื้อมาเฮ้อบ่อีลา
ไปตุ้ม
ประตูน่ะได้ทั้งเฮ็ดละโงกสองถุงแล้วก็
โง่ห้อยอยู่ในห้านนั่นน่ะห้อยเป็นเฮ้อ
ได้มามี
โมกกัน
ผมบอก
ไปซะไอ้ฟิล์มเด้อซะไอ้ฟิล์มไปซะ
ไปไปเพิ่งไปเพิ่งอยากจะกล้า
โอ้ไอ้ฟิล์มไปพาตะกร้าไอ้ฟิล์มไปพาตะกร้าสามทุกทุกคนเฮ็ดละโงกตอนนี้ก็แกงแม่ค่อยกำลังเบิดนี่นะแสนแปดทุกคน
โตลง
แม่ค่อยกำลังล้างแกงเนาะแม่แล้วให้ละโงกแกง
โอ้ไปเกือหมูบ่ฮันนาตี
ไปเกลือหมูแล้วมะมามีฮะได้พี่เลอนะเออเก็บกระป๋องอ่าอีลาอย่าไปบ่เฮือในทุ่มบ่นะเออเสาทุ่มนะแบ่งเฮือในทุ่มล่ะอีลาตัวนี้ก็
ไม่ได้ช่วงนั้นนะคะ
อืมพอแล้วในทุ่มว่าพอแล้วตอนนี้ค่อยกำลังพักผ่อนก็กับน้องติ๊กหน้าท้องก็โซนนะลีนะกินหลายบ่อยหน้าท้องโซนนะนี่ <laughs> แพงปลาดูลูกแพงปลาตูนดูแพงปลาตูนก่อนกินหอมน้องติ๊กหน้าแห้งๆหอมได้มะ
ถูฟัน
เฮ็ดไปเลยนะฮะ
ถูฟัน
ถูกท่านพระเจ้าขั้นแฮนแล้วเอาผมมุไปทูแฮนดีบ่ฮัน
ในที่
ยังได้ดีอยู่เอาผมมุไปทูแฮนนะอืมไปถูเสื้อผมมู <laughs> น้องติ๊กนาสวัสดีค่ะ เอฟ ซี อันนี้น้องติ๊กนานะจ๊ะ
หลักหยิ
ทุกคนตามมาตอนนี้กระแกงเห็ดละโงกกระสุกแล้วเนาะแม่ค่อยแกงนะทุกคนค่อยบ่ได้แกงเนาะเห็ดละโงกอืมเป็นตาแซ่บอีหลีทุกคนเป็นไงแล้วฟิล์มแกงเห็ดละโงกแซ่บบ่
แซ่บสุดยอดเลย
สุดยอดเลยทุกคน
กิน ครั้งครั้งแรกของปีเด้ ปีนี้กินครั้งแรก
เราเลยน้องติ๊กหน้ามากินแกงเฮ็ดนี่นะกินแกงเฮ็ดน้ำอ้อยฟิล์มนะอ้อยฟิล์มมาทุกคนมากินแกงเฮ็ดละโงกน้ำเดียววันนี้ค่อยกะสิกินกับน้องฟิล์มนะสอง
กระตุ้นมัน ตุ้นปลา
ท่านในอาร์ตไป
อุ้มอุ้มในนี้
เอานะ
อืม
ปลาขนมอม
อืมน้ำบอกขนมอมแม่กันนะกินนั่นล่ะ
ยังหอนๆอยู่
กินนั่นแหละ
จับกล้องให้พี่ตูน
อืมคุณน้อง แกงเห็ดละโงกแซ่บๆมั้ง
ขนมแน่ แล้วบูบูขอกินขนมแน่
คน
ที่ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้กาอันนี้ก็คือวังเวิร์นเนาะวังเวิร์นนี่ก็เป็นหนองวังน้ำแบบวังเวิร์นแคมบ้าน เตะในสู่บ้านนะ ไปขอเตะบ้านน้ำเข่าก่อน
สตูนไปเตะบานน้ำเด็กน้อยแล้ว
เตะน้ำในสู่มาบ้านนะอยู่มั่งนี้เด้อ อยู่มั่งเลยครับ มาเตะมา โอ้ตอนนี้ก็คือมาเตะบ้านน้ำเด็กน้อยเนาะ
ปล่อยให้หัวหน้าเนี่ยจู
คือแบบ ให้ละนึง เป็นการออกกำลังกายให้โตนะทุกคน ต้องมาก้อยก้อย เจ๊มาก้อย
ก่อนมันอยู่เมืองนั้น
คือเรียกมาบ้านไปแล้วก็แล่นลูกไปนั่งเลยทุกคนมาบ้านไปนั่งแล้วก็แล่นลูกไปนั่งเนาะ ออกแล้วออกแล้ว
<laughs> เออบ่เฮา ลิม ประตูหนึ่ง
แพ้แล้วแพ้แล้ว
อีลาลีลีลี เบิ่งประตูสิหาเอาได้บ่นี่
เจ็บมาแล้วเจ็บมาแล้ว โอ้เก่งแท้ พูดทุกคน นักลัดโกนนี่เก่งขนาดโลด นักประตูทุกคนสุดยอดเยี่ยมนี่
ไปเบิ่งก่อน
แชมป์เลยได้
แชมป์โลกบ่ เป็นในเริ่มมือนะ
เย็บ
ฮะ
โลดนักแชมป์นะมาแล้วมาแล้วแล้ว ติ๊กมา มาเฮ็ดได้
อย่าย่อกับมันนะสูมันเฮ็ดได้
นี่นี่เก่งอะไรนี่
ล้างเงินล้างเงินล้างเงิน เบิ่งสตูนแพ้ได้หลายนกละสตูนน่ะนกละไอ้ละ
เตะไว้ไปแล้ว
แล้วแล้วอยู่ ได้ยาเอ็ดเอ็มของไอโอ้น่ะ
ไม่ไหวทุกคนโอ้ยพอแล้วสำนี้ละเมยเมยกลับก่อน